สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ก็ โอ้วันนี้นะครับทุกคน นะ ผมก็ ขึ้นไปทำการ พ่นยา นะครับ ที่สวนยาง นะพ่นยาฆ่าหญ้าเนาะ นะ นี่โอ้สบายนะ FC นะ มีแบบนี้นะครับผม โอ้ขนน้ำเนาะ นะขนน้ำขนอะไรไปที่ไร่ที่สวนนะครับ ก็ สบายครับพี่น้อง นะ นี่ ก็ ขึ้นไปสายหน่อยเนาะวันนี้ นะ10 โมงนะกว่าจะถึงไร่ นะครับก็พ่นได้ เยอะอยู่เนาะ วันนี้ลงมาเนาะก็กินข้าว นะครับกินข้าวเมื่อสักครู่นะ แล้วก็ ว่าจะลุยงาน ยุงข้าวต่อนะโอ้ย นะ ก็พักก่อนเนาะทุกท่านนะครับ เดี๋ยวร่างกายมันจะไม่ไหวนะครับ ยิ่งไปพ่นยาด้วยนะฮะ หลายคนก็ สงสัยเนาะ วันจันทร์นะโอ้ไอเดียทำไมมันมืดจังลูก ไม่เปิดไฟเลยบอก นะครับ ก็หลายคนสงสัย เอ้าหลอดนั้นไม่ออกบอก
เปิดอากาศบอก
โอ้ โอ้นี่ อ่ะหลายคนสงสัย น้องไอเดียทำไมไม่ไปโรงเรียน นะ น้องไอเดียทำไมไม่ไปโรงเรียน
ครูไปประชุมครับ
ครูไปประชุมที่ไหน
ที่กทม
กี่วัน
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเลย โอ้น้องไอเดียก็เลยทำการบ้าน นี่นะฮะนั่งทำการบ้านเนาะ การบ้านเยอะไหมลูก เยอะมากเลย โอ้โห เนาะ ก็ เห็น FC สอบถามเข้ามาเนาะว่าทำไมน้องไอเดียไม่ไปโรงเรียนนะครับ ก็ คุณครูเนาะไปประชุมที่กทม นะครับ น้องไอเดียก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนทั้งอาทิตย์เลย นะครับผม ดูจะทำการบ้านไหม โอ้แท้ไอเดียทำไมเห็น
เห็นสิ
ฮะ
เห็น
ทำอะไรนี่ เล่นเกมบ่
ไม่ ดู
ไหน ทำการบ้านไปไม่รบกวนแล้วเนาะ นะครับก็ คุณครูไปประชุมเนาะ เฮ้ย เอาพี่น้อง ก็ บอกเป็นแนวทางก็แล้วกันเนาะ นะครับผม แล้ว FC ก็ น่าจะจำได้อยู่นะครับผม นะว่า เลข ทะเบียนรถน้องพารวยนะครับ ทะเบียนน้องพารวยมันตัวไหนนะฮะ ก็ 53 54นะครับผมทะเบียนเนาะ ทุกท่านก็มันออกเต็มๆนะครับ มันออกอะไรพี่น้องมันออก53เนาะ ใช่ไหม มันออก53เหลือ54นะฮะ FC อันนี้ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
สายจักรยาน
ก็บอกเป็น แนวทางนะฮะเผื่อ FC จะได้เสี่ยงโชคนะซื้อลอตเตอรี่นะไม่ใช่ลอตเตอรี่ นะซื้อลอตเตอรี่นะฮะ ไม่แน่นะทุกท่าน มันออกแล้วนะฮะ53เหลือ54นะครับพี่น้อง นะก็บอกแล้วนะ FC นะก็บอกเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ ใคร ซื้อไม่ซื้อก็ แล้วแต่นะครับผม เผื่อ FC นะ อยากจะซื้อเนาะ นะครับ วันนี้ก็ พักก่อน โอ้แม่มาต่อยเอาดินมาถมตรงนี้เนาะ เจ๋ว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  นะครับ โอ้เพิ่นมาทำตรงนี้นะฮะ พัฒนาตรงนี้ สวยงามเลย สะอาดหูสะอาดตานะครับ เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ส่วน ต้นหอมเนาะก็เอาเข้ามาในร่มก่อนนะฮะ มันโดนน้ำบ่อยเนาะมันเปื่อยนะครับ เดี๋ยว เพิ่นจะปลูกอะไรก็ไม่รู้เนาะ นี่ครับ ตามตำราไอเดีย นะ ตามตำรานะครับ ต้นมะยมปลูกไว้หน้าบ้าน นะครับต้นขนุนปลูกไว้หลังบ้านนะครับ นี่ตามตำราเป๊ะเลยนะฮะ นี่ ต้นมะยมของผมเนาะ ตอนแรกมันออกมาแล้วไม่รู้ใครตัดนะฮะ นะมันออกมาใหม่นะครับ พี่น้อง เนาะ เป็น สี่กิ่งเลย นะฮะ นี่ตะไคร้ก็โอ้สวยนะฮะ เราไม่รู้ว่าแม่มาต่อยจะทำการปลูกอะไรเนาะตรงนี้นะครับ โอ้ยมดเยอะมากเลย นะฮะ นะก็ให้โล่งๆหน่อยเนาะ ทุกท่านหน้าบ้านเราจะทำให้มันโล่งก็โอ้ย นะใครไปใครมาก็มองไม่เห็น นะครับผม ก็ให้มันโล่งๆหน่อยนะครับ โอ้ ไม่ได้แบกกล้องนานก็เหนื่อยนะฮะ ต้น ดอกแคของผมไม่เป็นดอกเลยนะฮะ พี่น้อง ไม่เป็นดอกเลย โอ้ ส่วนมะละกอ นะครับ ต้นนี้ก็มันไม่ค่อยจับเนาะ มันเป็นลูกออกมาแล้วก็ตาย หล่นไม่ค่อยจับนะ นี่ ไม่รู้เป็นอะไรนะส่วนต้นอื่นก็โอ้ดกมากนะฮะ นี่ต้นนี้ยิ่งดกนะฮะ ต้นเท่าแขนลูกเท่าขา นะครับ พี่น้อง สุดยอดจริงๆนะครับนี่ เดี๋ยวต้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวแม่มาต่อยถอนออกมานี่ เดี๋ยวผมจะนำไปปลูก เดี๋ยวตอนเย็นๆก่อนนะฮะ จะเอาไปปลูกเนาะ ก็น่าจะไปปลูกอยู่ฝั่งนู้นเนาะ นี่ฮะ อะไรเอ่ยต้นเท่าแขน ต้นเท่าแขนลูกเท่าขามะละกอนะฮะ ดกมากนะครับพี่น้อง อ้าวก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเผื่อ FC สงสัยเนาะดูครับล้อรถของผม เปื้อนถนน หนทาง เจอกันใหม่ครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ